ชเวภู
ได้อะไรจ้า จ้าอ๋อจ้าได้สิจ้า น่ารัก
ไฟหมดแล้วเหรอจ๊ะ
<laughs> ทานหมด
อ๋อทานหมด
ปากดี
เปลวคยี
จ้า
อนาคตภายภาคหน้า ใช่ว่าเจ้านั้นจะเป็นเมียที่ดีของผัว เจ้าจะต้องเป็นแม่ที่ดีของลูกด้วย
จ้ะพี่ เปลวขยีรู้แล้วจ้า พี่ชเวภู
ใครฮะ
คะ
ผม
หนู พี่นก
อ๋อครับขอเชิญพระเอกนพดลนะครับรับ นพรัตน์นะ หน้าตาเหมือนคนข้างบ้านนะข้างบ้านชื่อนพดล ขอบคุณคุณพี่หมวกแดงนะครับอุตส่าห์เอารางวัลมาให้นะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
อ๋อ เขาเป็นพี่สาวของต้อยหมวกแดงฮะ
อ๋อเหรอฮะใช่ครับแสดงว่าชื่อพี่ติ๋มหมวกแดงไงแต่ผมรู้
ใช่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 
พี่เป็นคนดี
ที่รัก
เป็นทหารที่เก่งที่สุดในแผ่นดินฉันภูมิใจในตัวพี่ที่สุด พี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเปลวขยีเป็นเหมือนชีวิตของฉันเปลวขยีรักพี่ที่สุดจ้ะพี่
ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์สำคัญยิ่ง ปัดนี้พี่ลาพักราชการเป็นเวลาสามเดือน วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ที่จะต้องจากเมีย ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
จากมาหลายวันแล้วถึงเวลาต้องเข้าเฝ้าแล้ว
สามเดือนลาพักราชการ
สามเดือนแล้ว
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องกับเมียอย่างเดียวเลยเนี่ย
ตุนเต็มที่เลยใช่ไหม
เออ
<laughs> หอมแก้มตุนไว้ ขึ้นเฝ้า เขาไม่อยากไปเลยตัวเอง
โอ้เมียเอ๋ย
แปรงฟันบ้างนะมึงอะ
เมียรัก
พี่ไปเถอะจ้ะ
เอ๋ยอย่าชักช้า ขึ้นเฝ้า พระราชา ในครานี้
น้องมองดู บ้านเมือง รุ่งเรืองดี เพราะมีทหาร อย่างพี่ เอ๋ยชเวภู ไปนะจ๊ะ
อยู่ทางนี้